เธอน่ารักขนาดเนี้ยจะให้ไปหลงใคร เธอน่ารักขนาดเนี้ยจะให้ไปรักใคร ฮ่า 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 เธอชอบมาทำให้เขินให้เธอ
ใช่ มือมันจะเป็นแบบ เป็นบ๊วย
บ๊วย อันนั้นมันเหี่ยวเหี่ยวก็เหี่ยวสิแล้วหดคืออะไร
ก็มันมันหดนะครับ
มันเหี่ยวก่อนแล้วมันก็หดไงแม่
ใช่ครับมันจะ
แบบเอ๊ะ
สาบาน
Giving me hope for a better day. Keep giving me love to find a way through this messy life. I
งามวงศ์วานได้จัดรายการพิเศษเฉพาะสมาชิกบัตรเครดิตซิตี้ เพียงแสดงบัตรรับคูปองส่วนลดร้านอาหารในศูนย์การค้าที่